Want to know if you want to take it slow, oh, hop up on my jet and roll to Tokyo.
กระบือจัดไอ้เหี้ยดูกูตบอ่ะ
ไม่ไม่ไอ้นิวมึงกระเบยยังวะนิวเพื่อน
อะไรของมึงอะไรของมึงดูกูตบ เข้ามาเข้ามาเข้ามาครับไอ้เหี้ยสี่สี่กุมารหารกล้าไปเลยกูไอ้สองอ่ะตรงหน้ากูไอ้สองอ่ะ วัดได้หมดอ่ะเอาไปละ
ถ้ากูไม่เล่นมึงก็ไม่ไหวกับกูอะนิวเอ้ย
มาว่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโชว์
อย่าแอคแค่บ้างไอ้เหี้ยขอร้อง
หนึ่งเม็ดพอ
เออ
อย่าแอคแค่มากขอร้องที่อ้วน
เด็กๆไปน้อง
ไอดิวชุบชุบ
สองเม็ดสองเม็ด เอ้ย มึงเหนียววะมึงเหนียวเหรอ
ว้า นี่ขจัดไป
อืม
โทษครับ
สามแล้วเหรอ
โทษครับโทษครับ
ฮะกูถาม
โทษครับ
อีเหี้ย ไม่ได้ตึงเลื่อนนะเลื่อนนะน้องเลื่อนนะนะน้องเลื่อนนะได้ได้ เดี๋ยวกูตบเลื่อนโชว์นะผมวันนี้มันจะตบเลื่อนโชว์นะอีเหี้ยมืดมึงเจอกูแน่ มานี่มาอะไรอะไรกูถามกูถามอะไร
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
กูถามอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นที่อะไรเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นครับพี่พี่รถพี่รถใจเย็นครับพี่
โทษครับโทษครับ
มึงทำเขาทำไม
เฮ้ย อะไรโอ้กูโดนลุมกูโดนลุมช่วยด้วยครับพี่
มึงทำเขาทำไม
กูตบเรียงตัวกูตบเรียงตัว
มึงทำเขาทำไมมึงทำ
เอาดิ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เอาดิ
ที่
เอาดิมึงเอาดิ
แม่มันจะหอมฉุย
เอ้
นี่อ่ะ
ยไหวกูเปล่า
คนเก่งอ่ะ
มึงแบบสักยี่สิบคนก็ยังไม่ไหวอ่ะบอกแค่นั้นแหละ
เออ เอ
เฮ้ยอย่าอย่าดึงมีดนะยังมีดกอกอ้า ไอ้ใจเย็น ได้
เอาชุบก่อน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 
ได้ มาชุบแล้วโอ้ยอย่างนี้เลยนะ วันนี้ก็ไม่ได้เอาล้นหรอกไอ้ซัด ใส่เกาะเหรอใส่เกาะไปไหนอ่ะเฮ้ยใจเย็นกับพี่
โอ้ย
ตีว่าวได้บื้อ ไอ้กระบือ
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ตีกันดี ทำยี่อะไร ทำยี่อะไร
อะไรอะไร
ทำยี่อะไรโง่หนึ่ง
อะไร
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
เออ
เออ
ชัดๆ
เฮ้ย นี่มันทางของพี่ไอ้น้องนี่มันทางของพี
แบบเนี้ย
่
กูจะแทงให้มิดเลย
เรื่องพี่
ไปก่อนละกันไม่ชุบแล้วกูไม่ชุบทุกตัว
โอ้ยเนี่ย
เกิดใหม่นะมึงอ่ะ
เรียกโบบอกไว้เหี้ยแม่ง
มึงชนพวกกูใช่ไหมกูถามเมื่อกี้มึงชนพวกกูใช่ไหม
ลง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  ล็อกไอ้นี่ด้วย
ได้ ไม่ตอบนะมึงชนพวกกูใช่ไหมเมื่อกี้กูถาม ไอ้กระบือ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ไอ้
ตอนนี้
กระจอก
เหี้ย
เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะ
จะเอาก็ลงมาไอ้กระบือ
เชิญ player ทุกท่าน
ไหมกูไม่ใส่มึงทำไม กูไม่ใส่แล้วมึงจะทำไมกูถามหืม หืม
ไม้นะครับแล้วก็ขอส่งไม้นะครับ
อ่ะไอ้เหี้ยกูไม่ใส่มึงเหี้ยอะไรละ มีอะไรป่ะครับมีอะไรป่ะครับมีอะไรเปล่า
นี่ไง
เอาดิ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 
คล้องคล้องอะไรคล้องอะไรป่ะครับคล้องคล้องอะไรป่ะเนี่ย อ่าคล้องนะไอ้เหี้ยนี่คล้องคล้องใจนะ
เหินโชว์เลย
คล้องใจหรอคล้องใจหรอ
อ่า
อ่าได้ได้ได้เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาได้เอาได้แล้วตอนเนี้ย
เอ้ยเอ้ยแต่ไม่แต่เราอื่นกว่านะ
เออปล่อยมัน
อ่าอ่าแม่งไม่กล้าลงก็เปล่าเล่นอย่างเงี้ยไม่กล้าลงกูดู
เออ
เอ้ย
ทรงแล้วอ่ะได้แค่บัมอ่ะ
แต่เอ้ยแต่เรา
เฮ้ยมันลงแล้ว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 
เอาดิเอาดิเอาดิ
ลงเลยลงเลยลงเลย
มึงคล้องใจกูนะ เอาเฮ้ยไม่ได้ถือมีด เอากูตาย เฮ้ยชุบหน่อยน้องชุบหน่อย
โอเคโอเค
เฮ้ยอย่านิ่ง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  เอากูกดเอ็กแล้วกูกดเอ็กเอาเลยเอาเลยเอาเลยก็ได้เอาเลยก็ได้
ไม่ได้
ไอ้น้องตายเนี่ย
ไอ้กูตายไอ้เหี้ย โดนลุม
จอกไอ้ควาย
โอ้โห
เพื่อนเหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โลจะจ่อเฮียโลนเฮียโลกอ่ะ
ขายหน้าจัดเลยอ่ะ
รถไปไหนล่ะครับรถรถรถไปไหนอ่ะรถไปไหนล่ะครับรถไปไหนอ่ะ
ลงมาลงมา
เฮ้ยพี่โจ๊กไหวไหม
ไหวดิ
เอาเอาที่มึงเอามือมือไอ้เจ็ดเสียมึงอีโมได้มึงบัฟเลย เดี๋ยวกูไป
ไอ้เหี้ยก็ไม่ไหว
ไอ้สัตว์ไอ้
เอ้ย
ไอ้
เอฟ สี่ อะไรไม่รู้
จะขอปรับปรับไมค์แป๊บ
ถ้าเพื่อถ้าเพื่อนคุณไม่คืนรถผม
อุ้มไงวะ
บอกว่ากูตัวอะไรวะ
ผมจะเอาแมคลาเรนไล่ฆ่าพวกคุณ
กูตัวอะไรวะ
อะไรนะครับโอ้อะไรนะครับ
ถ้าเพื่อนคุณไม่คืนรถผมผมจะเอาแม็กลาเรนมาไล่ฆ่าพวกคุณ
เฮ้ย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  รถใครวะ
ใช่อะพี่
มันมันอุ้มไงวะ
พี่พี่จะเอาแม็กลาเรนมาฆ่าเพื่อนผมเลยเหรอพี่
เออ เอออุ้มเลยวะ
พี่เอาเกินไปป่ะ ฮะเพื่อนเพื่อนผมก็ไม่ได้ผิดอะไรนะพี่พี่จะเอาเพื่อนผมขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรอะ
ก็มันขโมยรถผมไปเมื่อกี้
ไหนไหนไปใกล้มาดิ
ไอ้รถรถขยะอย่างเมื่อกี้นะ
คุย
เอ้ยรับหน่อยรถขยะเฮ้ยรับกูหน่อย
เทรถเทรถเท
กูโดนมันล่อแน่เอ็งเอ็งเอ็งมาใกล้ๆรถแล้วปลดล็อกไอ้คันนี้หน่อยดิไอ้ไอ้สี่ล้อเนี่ย
มามา มาพี่รถคันนี้ก่อนพี่รถคันนี้ก่อนลงลงก่อนลงก่อน
รถมันนั่งได้สอง
ลงลงลงเออ เดี๋ยวเดี๋ยวกูรอกูรอ
ฮัลโหลพี่ชายปล่อยปล่อยพวกผมได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเอารถมาคืนให้อ่ะพี่
สภาพไอ้เหี้ย
พี่พี่โจขึ้นมาพี่โจวิ่ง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 มา
อ่าปล่อยปล่อยปล่อยได้ไหมอ่ะ
อ่ะก็เอารถมาจอด
เรื่องของมึงอ่ะไอ้ควายกูไปแล้วไอ้โง่ รอก่อนรอก่อน เฮ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อย
โดนวิ่งพี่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 โดน
ไอ้เหี้ยกระบือกระบือ
เอ้ยพี่โดนซ่อน มาได้ไง
มันมาได้ไง
มาได้ไง
มันมาได้ไง มันมาได้ไง
มาได้ไง
ไอ้ไอ้นิ้วไอ้นิ้ว
นั่นออกนั่นออก
กูโดนกูโดนกับมันอยู่เอ้ยไม่ลงมันนี่
เออ ไอ้เหี้ยหลังเข้า
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์นี่
มึงถอยมามึงถอยมาน็อตมึงถอยมาก่อนมึงถอยมาก่อน
โอเคเพื่อน
ถอยมาถอยมาเออมันบีโอกันเองมันเอากันเอง ไอ้หน้าฝนมันหน้าฝน เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอแล้วก่อนรอก่อน
เฮ้ยรู้สึกเพื่อนมันมาขี่หนีไปก่อนคนนึงน็อตหนีไปก่อนน็อต น็อตกับหน้าฝนหนีไปก่อนเพื่อนมันมาอีโมหนึ่ง
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
หนีไปก่อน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  เออหนีไปก่อนเดี๋ยวกูเอง ไอ้เหี้ยกระจอกมากนะครับไอ้เหี้ยกระไอ้โง่กระจอกนะไอ้เหี้ยไม่เท่าไรหรอกพวกมึงไม่
เด็กๆไปน้อง
เดี๋ยว
เท่าไรหรอกไอ้เหี้ยกระบือโง่ไอ้เหี้ยโง่เสียรถไปพวกโง่
โคตรกากอ่ะ
กระจอกมากเลยไอ้เหี้ยนี่กระจอกอ่ะไอ้เหี้ยก็กระจอกอ่ะขาดทุย เสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยคุณบอกไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวกูอุ้มศพมันนี้อุ้มศพได้ปะเดี๋ยวดูดิ
อุ้มอุ้มไงอุ้มไงอุ้มไง อุ้มไม่ประเด็นคืออุ้มไง
พี่ชายพี่ชายกดกดไม้หน่อยกดไม้หน่อย กดอุ้มตัวไหนอะบอกได้ปะ
ไม่มี
ถามโง่อย่างนี้แหละ
ใช่มันจะบอกว่ายังไม่รู้เลย
อันนี้เต้นนี่หว่า F สองไม่ใช่
ไอ้ตัว F ตัว F ตัว F เลยปะ
F ไม่ใช่วะ นี่นะน่าจะอุ้มไม่ได้ประเทศนี้ไปไปหารถใหม่ ขอบคุณมากสำหรับรถขยะขยะของพวกมึงอะขอบคุณมากเลยรถขยะขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอ้ยเอ้ยพี่
เออไอ้เหี้ยรถรถขยะโสกังไอ้เหี้ยขอบคุณมากนะไอ้เหี้ย
พี่พี่พี่ จกจกปีนมาจกปีนมาปีนปีนขึ้นรถมาปีนขึ้นรถมาแล้วค่อยขับอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่สไลด์อีก
มึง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 วิ่งมึงวิ่งไปก่อนไอ้นิววิ่งไปก่อน
นี่ขับช้าๆเอ้ยคนอนาถาเลย
มึงด่า